แกงเขียวหวานอกไก่ ใส่ดอกกระหล่ำนะครับ น่าจะถูกใจ คนที่ไม่ชอบกิน มะเขือ เมนูง่ายๆครับ ใช้เวลาทำแป๊บเดียว กินครับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะกินกับขนมจีนก็เข้ากันนะครับ สวัสดีครับ Big Boss Channel เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ ครัวคอนโดวันนี้ ขอเสนอเมนู เขียวหวานอกไก่ครับ วันนี้จะเป็นเขียวหวาน ที่ถูกใจคนที่ไม่ชอบกินมะเขือนะครับ เพราะว่าผมจะใส่ ดอกกระหล่ำแทนนะครับ วัตถุดิบวันนี้นะครับ ก็มี อกไก่ ดอกกระหล่ำครับ พริกเขียวแดง น้ำพริกแกงเขียวหวานนะครับ โหระพาครับ ส่วนเครื่องปรุง จะมีแค่สองอย่างเท่านั้นเองก็คือ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ น้ำปลานะครับ เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ เริ่มจากการใส่กะทิก่อนนะครับ เราจะผัด น้ำพริกให้หอมก่อน ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำพริกหอม วันนี้เป็น แกงเขียวหวาน ที่น่าจะถูกใจ คนที่ไม่ชอบ กินมะเขือนะครับ คนที่ไม่ชอบกินมะเขือ จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เวลา ทำก็ บางทีก็ใส่ไปแต่ว่า คนก็เคี่ยวออก วันนี้ผมจะทำ แกงเขียวหวาน ให้ถูกใจคนที่ไม่ชอบกิน แกงเขียวหวานที่ใส่มะเขือนะครับ ตอนนี้ พริกแกงของเราก็หอมแล้ว เราจะใส่ เนื้อไก่ลงไปเลย วันนี้ผมใช้เป็นเนื้ออกไก่นะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ ผมจะใส่ น้ำเปล่าลงไปหน่อย เหมือนเราใช้เหมือนคล้ายๆเหมือนว่าเราเติม หางกะทินะครับ แต่อันนี้ผมใช้กะทิสำเร็จ ก็เติมเป็นน้ำเปล่าแทน ใส่ดอกกระหล่ำลงไปเลยครับ เพราะว่าดอกกระหล่ำ จะสุกช้า พอใส่ดอกกระหล่ำก็จะทำให้ มันสุกไปพร้อมๆกับเนื้อสัตว์นะครับ น้ำเดือดแล้วเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บ วันนี้ที่ผมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ น้ำปลา ใส่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรา มาชิมกันดูอีกทีครับ ก็ตอนนี้ก็กดให้ผักจม ให้ผักสุกได้ที่ เมนูนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ผมจะชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ อืมใช้ได้ ขาดหวานนิดนึง เดี๋ยวผมเติม น้ำตาลไปอีกหน่อย ทำอาหารแล้วก็ค่อยๆปรุงไปนะครับ ใส่ไปชิมไป เราไม่ใช่มืออาชีพที่ตามร้านอาหารที่เขาทำอยู่ทุกวันนะครับ ปรุงเอารสชาติตามที่เราชอบ อืม รสชาติโอเคแหละ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ผักของเราได้ที่หรือยังนะครับ ใกล้ได้ที่แล้ว ตอนนี้ผักของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ผมจะใส่แต่งสีโดยใช้ พริกเขียวแดง พอพริกเขียวแดง สุกปุ๊บผมจะใส่ โหระพาเป็นขั้นตอนสุดท้าย หอมจริงๆครับ ใส่โหระพา กดโหระพาให้จมนะครับ ให้โหระพาสุก แล้วเราค่อยปิดไฟ ไม่งั้นถ้าเรา ปิดไฟก่อนที่โหระพาสุกโหระพาจะดำนะครับ พอใส่โหระพาแล้วรู้สึกว่า กลิ่นหอมมากกว่าเดิมไหมครับ โอเคใช้ได้ เดี๋ยวผมมาตักใส่ชามให้ดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเขียวหวานอกไก่ ใส่ดอกกระหล่ำนะครับ คิดว่าน่าจะถูกใจ ของคนที่ชอบกินแกงเขียวหวานแต่ไม่ชอบกินมะเขือนะครับ ดอกกระหล่ำก็มีรสชาติ ที่หวานกรอบอร่อยไม่มีรสขม คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูทำง่ายๆกินกับข้าวสวย กินกับขนมจีน ก็เข้ากันนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด เมนูดีๆจาก Big Boss Channel นะครับและพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ น่ากินไหมครับ ร้อนๆเลยเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน